Biobet เจ็ดแปดเก้า ฝากถอนโอนไวด้วยระบบอัตโนมัติ วิธีเข้าเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี แตะที่แถบเข้าเกมด้านล่าง เลือกคำว่า พี จี จะปรากฏเกมของค่าย พี จี มากมาย วันนี้เรามาทดลองเล่นเกม Dream of macau Dream of macau เป็นเกมที่ต่อคอมโบง่ายที่สุด บวกกับโบนัส free spin ที่สามารถเก็บสะสมตัวคูณจากทุกลายคำนวณ ยิ่งเข้าลายคำนวณมาก ตัวคูณก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น โดย scatter ที่ต้องเก็บคืออย่างน้อย สี่ ตัว ที่ว่าคอมโบง่ายเพราะไวในเกมนี้ เริ่มจากเข้าลายคำนวณช่องสัญลักษณ์กรอบเงินไปกรอบทอง แล้วจึงเปลี่ยนเป็น Y ยิ่งช่องสัญลักษณ์ใหญ่ ก็ยิ่งอยู่นานตามตัวเลขที่ปรากฏ ทำให้การเข้าลายคำนวณเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และเก็บตัวคูณได้ง่ายขึ้น ทำให้กำไรจากเกมนี้เมื่อเข้าในฟีเจอร์ free spin มีมากเป็นอันดับต้นๆของเกมค่าย พี จี Dream of macau คอมโบง่ายเก็บตัวคูณกำไรงาม ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท ไบโอเบ็ท เจ็ดแปดเก้า เว็บพนันออนไลน์แบบครบครัน การันตีจ่ายจริงของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์